สวัสดีครับผม ช่างแหลมนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสามนะครับ จะเริ่มงานละ นะครับรถเชฟ คันนี้ นี่ก็ จะมาตรวจดูกันนะครับ ว่ามัน มีตรงไหนที่บุบนะครับ ที่บุบรอยลัก ยงลักยิ้มมันนะครับ ที่เราจะได้โป เก็บนะครับ โปเก็บ ช่างแหลมจะมาทำโปเก็บด้านข้างก่อนนะครับ รอยลักยิ้มรอยบุบ เล็กๆน้อยๆอะไร นะครับ เราก็ต้องเดินตรวจดูนะครับ ตรวจดู รอยแผลมันเล็กๆทั้งสองข้างนะครับ ว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับ นะครับเดี๋ยวช่างแหลมขอเวลากับกล้องแล้วก็จะอธิบายในการเริ่มต้นงานนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็เดินมาตรวจเช็ค ชิ้นงานก่อนนะครับ ว่ามันมีรอยบุบตรงไหนนะครับ ตรงไหนที่สมควรจะโปเก็บนะครับ แล้วก็ไอ้พวกสติกเกอร์เนี่ยก็ต้องได้ลอกออกนะครับ สองข้างเลยล่ะ นะครับ สติกเกอร์ไอ้กระบะฝั่งนี้ช่างแหลมยังไม่ได้ล้างนะ แต่พวกเนี้ยช่างแหลมเช็ดออกหมดแล้ว ใช้น้ำล้างนะครับ หรือว่าถ้ามันฝุ่นไม่เยอะก็ใช้ผ้าเช็ด แล้วก็ มา นั่งเล็งดูรอยลักยิ้มรอยตรงไหนที่มันบุบนะ แล้วเราก็ใช้กระดาษทราย mark นะครับ กระดาษทราย mark กระดาษทรายก็ตัวนี้แล้วครับ ถ้ารอยมันแผลมาเยอะเราก็ใช้เบอร์ละเอียดนะ เบอร์ร้อยห้าสิบนะ มา mark ตรงรอยที่มันบุบนะครับ รอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ ดูในกล้องอาจจะไม่เห็นนะ มันเป็นรอยเล็กๆเนี่ยอย่างนี้ เป็นรอยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมือช่างแหลม ประตูชิ้นนี้ฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งนี้ รอยอย่างเงี้ยมากแล้วเราก็ขัดให้มันด้านนะ แล้วเราก็จะได้มา ครับก็มาดูนะครับ ดู ดูช่างแหลมจะ mark นะครับ mark ตรงจุดที่มันบุบนะครับ เดี๋ยวเลื่อนกล้องมานะครับ ครับเอาประตูหลังก่อนนะ ดูนะครับ ว่าวิธีเล็งยังไง ก่อนที่จะ mark นะครับ ให้คนที่ไม่เคยนะครับ ดู นี่ครับ มันมีรอยลักยิ้มตรงนี้นะครับ เรา mark ไว้แล้วก็โป๊ข้างในนะครับ ดูครับ แล้วก็ตรงนี้ เราเห็นรอยบุบเราก็ mark ไว้ mark รอยนะครับ ไม่ใช่ mark ตะกระเบิดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ mark ตรงนี้ ประตูหลังนะครับ ฝั่งคนขับนะฝั่งนี้ แล้วก็ประตูหน้านะครับ ประตูหน้าเดี๋ยวมาดูประตูหน้า ขยับกล้องมาด้วยนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คกล้องก่อนโอเคครับ มา ประตูหน้าก็ตรงนี้ นะครับรอยลักยิ้มนะครับเขาเรียกลักยิ้มนะภาษาช่าง ลักลักยิ้มเหมือนแก้มคนนะครับ แก้มบุ๋มแก้มบุ๋ม ข้างล่างนี้นะครับรอยหนึ่ง เนี่ยครับเรามาร์กไว้อย่างนี้แหละ ตรงนี้ก็บุกตรงนี้ แล้วก็โปเก็บหลักยิ้มมันจะมีตรงนี้ครับสามที่ที่มันบุก แล้วก็จะได้มาแกะตรงนี้ออกนะครับแล้วเราก็ขัดเลย ขัดแล้วเราก็โป๊นะครับ นี่ครับแผล ตัวนี้แผลก่อนขัดรอยมาร์กไว้นะตัวนี้ช่างแหลมขัดแล้ว เนี่ยพวกเล็กๆตรงนี้ที่มาร์กไว้ก่อนช่างแหลมขัดแล้ว ขัดแบบน้ำนะครับ เช็ดแห้ง แล้วก็ ทำให้มัน เช็ดมันสะอาดแล้วค่อยมาโปนะครับ โอเคโอเค ครับมามาดูโปนะครับ โปมีดแรกครับมีดแรก มีดแรกหรือดาบแรกครับ ลงมีดแรกนะครับ มีดแรกจัดจะอะไรครับใกล้ๆโอ้มีดแรก โอ้เสร็จรอยนะครับรอย หลักยิ้มรอยบุบเล็กๆนะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ประตูมันเป็นบานเรียบมันจะขัดยากนะครับ เพราะประตูมันอยู่ตรงกลางมันจะเด้งๆนะ เวลาขัดเราต้องเบาๆเราก็ต้องโป๊ะเนียนๆนะครับโป๊ะแบบ เกือบได้เลย มันสูงเกินต้องพอดีพอดี นะครับลงมีดแรกตัวนี้ตัวนี้ เอาแค่เนี้ย มีดแรก เข้ามาใกล้ๆดูตัวบนนะครับตัวบนก็เป็นบุบเล็กๆเป็นคลื่นนะข้างแหลมก็โป๊ะ ลาดยาวนะครับจะได้ขัดไล่คลื่นนะสมมติ บานนี้ คนขึ้นรถบ่อยนะ มันก็จะ มือกดแขนกดก็มีรอยบุบรอย แบบอะไรเยอะ ดูประตูหลังครับ โป๊พวกนี้ครับโป๊สองมีดน่าจะเสร็จแล้วครับ มีดเนี้ยแล้วก็มีดหน้าช่างแหลมจะใช้สีโป๊นั่นเลยนะครับ สีโป๊เหลืองเลย เพราะว่ามันเป็นแผลเก็บหลุมเล็กๆไม่ใหญ่ รูดทีเดียว นี่เลยก็ได้ ในเวลาขัดเราค่อยมาขัดจับสันมันเอานะครับ เพราะฉะนั้นใช้แบบน้ำนะครับ ใช่ไม่ใช่แบบแห้ง อากาศก็ร้อนมากเลยบ้านเรา อ่ะแค่นี้ละพอแล้วครับ